สวัสดีทุกๆท่านครับ <coughs> ผมทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล จะมาพูดถึงเรื่องกำลังฮอตฮอตเกี่ยวกับการตัดพยาน เนื่องจากคุณอัจฉริยะมาให้สัมภาษณ์ แล้วก็พูดถึงประเด็นนี้ ซึ่งคุณอัจฉริยะกับผมเองเนี่ยก็พอรู้จักกัน แล้วผมก็ไม่มีความขัดแย้งอะไรกับคุณอัจฉริยะ ผมก็ยอมรับความคิดเห็นของท่าน ในหลายๆเรื่องก็ตรงกัน อย่างเช่นคดีน้องแตงโม ส่วนบางเรื่องก็อาจจะขัดแย้งในเรื่องความคิด แต่เราก็ไม่เคยมีความขัดแย้งในเรื่องส่วนตัว ก็ยังนับถือในเรื่องฝีไม้ลายมือ แล้วก็ความสามารถของคุณอัจฉริยะนะครับ แต่ว่าบทความที่ผมจะมาวิเคราะห์ แม้ว่าจะข้องเกี่ยวกับเรื่องที่คุณอัจฉริยะได้เอามาพูดเป็นประเด็น แต่ว่าก็ไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์คุณอัจฉริยะนะครับมันเป็นความเห็นทางด้านกฎหมาย ซึ่งมันก็อาจจะบางครั้งมันเป็นเรื่องของมุมมอง ซึ่งบางครั้งเราก็อาจจะมุมมองในข้อกฎหมายที่ผิดพลาดไป หรือบางครั้งอาจจะถูก ก็ข้อกฎหมายเนี่ยบางครั้งว่ามันก็ไม่แน่นอน แล้วแต่มุมมองนะครับ กฎหมายมันถึงต้องแบ่งเป็นความเห็น อย่างเช่นตอนนี้ก็เรื่องรัฐธรรมนูญว่านายกจะอยู่กี่ปีแค่นั้นเองนะยังเป็นสามประเด็นได้เลยนะครับ นักกฎหมายก็แบ่งฝักแบ่งฝ่ายออกความเห็น ซึ่งแต่ละคนก็ก็ถูกครับ แต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องถือตามเสียงข้างมาก ผมจะมาพูดถึงประเด็นที่คุณอัจฉริยะมีความเป็นห่วงว่าการตัดพยานโดยเฉพาะนัดแต่เนี่ยอาจจะทำให้ฝ่ายโจทก์เสียเปรียบ ซึ่งปกติแล้วการตัดพยานเนี่ยมองเผินๆแล้วมันก็อาจจะเสียเปรียบจริงครับ แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้เสียเปรียบ เพราะถ้าปล่อยให้พยานปากนี้มาพูดหรือมาให้การเนี่ย มันอาจจะทำให้ฝ่ายโจทก์ยิ่งเสียเปรียบเข้าไปอีก เพราะว่าก่อนที่เชื่อเลยนะ ก่อนที่พนักงานอัยการจะตัดพยานเนี่ยต้องดูคำให้การของพยานปากนี้อย่างชัดเจนแล้ว แล้วก็พิจารณาอย่างรอบคอบแล้วว่าถ้าปล่อยให้มาให้การเนี่ยจะเป็นผลบวกหรือผลลบดังนั้นถ้าพนักงานอัยการเห็นว่าอาจจะพลาดพลั้งไปถ้าปล่อยให้พยานปากนี้เข้ามาให้การ เพราะว่ายังมีช่องว่างในเรื่องคำให้การที่อาจจะยังไม่ละเอียดพอและอาจจะโดนซักค้านแล้วอาจจะสุดท้ายแล้วไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี ท่านก็คงจะตัดนะครับ ส่วนที่ท่านอัจฉริยะบอกว่าพยานปากนี้อาจจะไปข้องเกี่ยวกับซินโคตอนอะไรเนี่ยทนายก็ยังไม่ทราบว่ามันไปข้องเกี่ยวกันยังไง เพราะว่าพยานปากเนี้ยณตอนเนี่ยเขาได้มาให้การในช่วงแรกๆ และไอ้ซิมโคตอนนี่มันมาช่วงหลังๆ แล้วก็ไม่รู้จะไปข้องเกี่ยวยังไง แต่ว่าก็เป็นเรื่องของความเห็นนะครับ ก็ไม่ได้เป็นความขัดแย้ง แต่เป็นเรื่องมองมองต่างมุมระหว่างผมกับท่านอัจฉริยะนะครับ จริงๆแล้วการตัดพยานเนี่ย ปกติเลยที่ทนายทำมาเนี่ยเพราะว่าพยานเนี่ย ให้การไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี เพราะก่อนที่จะตัดอย่างที่ทนายพูดได้ อัยการก็ต้องเอาคำให้การของพยานปากนี้ในชั้นสอบสวนมาดูก่อนเฮ้ยเองให้การยังไงวะ แล้วพยานปากแรกให้การเนี่ยถ้าเองเป็นให้การต่อมารู้สึกอาจจะไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี หรือว่ามันมันซับซ้อนมันทับซ้อนกันให้การพยานปากแรกกับปากสองให้การมันก็มันเหมือนกันน่ะเพราะฉะนั้นมัน มันก็ไม่ควรที่จะต้องมาสองสองคนมาเบิกความเหมือนกันเพราะงั้นเอาคนเดียวก็ได้เอา เอาผู้เสียหายหลักก็คือแม่ของผู้เสียหายมาเบิกความเพราะนั้นตรงนี้เป็นผู้เสียหายรองก็ไม่ไม่จำเป็นนะตัดทิ้งไป หรือไม่งั้นก็ดูแล้วว่าพยานปากนี้ดูแล้วถ้าครับคำให้การมันดูแม่งแม่งนะอาจจะเป็นประโยชน์ต่อต่อฝ่ายตรงข้ามก็ตัดดีกว่าอย่างนั้น นะครับ <coughs> แล้ว ในการตัดเนี่ย ฝ่ายโจทก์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 หลักก็คือพนักงานอัยการก็ต้องแถลงต่อศาลว่าพยานปากนี้ไม่ติดใจที่จะสืบ แล้วส่วน โจทก์ร่วมโจทก์ร่วมก็คือทนายที่ ฝ่ายผู้เสียหายแต่งตั้งเข้าไปเพื่อช่วยเหลือพนักงานอัยการในการทำงานเนี่ย ถ้าเห็นว่าพยานปากนี้ท่านอัยการเป็นเจ้าของสำนวนตัดแต่เขาอยากจะสืบก็ต้องแถลงต่อศาล แถลงต่อศาลว่าที่ท่านอัยการตัดก็ตัดไปแต่ว่าโจทก์ร่วมก็ขอระบุพยานเพิ่มเติมแล้วก็ขอเอาพยานปากนี้มาสืบตามวันเวลาที่นัดไว้เดิม หรือถ้ามีเหตุก็เลื่อนวันเวลาออกไปถ้า พยานปากแรกๆสืบไม่ทัน จำเลยก็เหมือนกันครับ ก็ยังมีสิทธิ์ที่ว่าเออปากนี้พนักงานอัยการระบุไว้แล้วแล้วตัดอย่างเงี้ยจำเลยเขาก็ เขาก็อยากจะให้มาสืบให้มันชัดเจนจำเลยก็แถลงต่อศาลขอถ้ายังไม่ได้ระบุพยานปากนี้เป็นพยานนะก็ต้องระบุพยานเพิ่มเติมไป แต่ว่าถ้าระบุบัญชีพยานเพิ่มเติมของฝ่ายจำเลยเนี่ยก็ต้องมาสืบหลัง หลังหลังหลังจากที่สืบโจทก์เสร็จแล้วนะครับจะมาสืบในวันเวลาที่นัดของพยานปากนี้ไว้ก่อนมันมันไม่ได้เพราะพยานปากนี้โจทก์เขาสละสิทธิ์ไปถ้าจำเลยต้องการก็ขอระบุพยานเพิ่มเติมแล้วก็ขอให้มา มาสืบหลังจากที่สืบพยานฝ่ายจำเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยอย่างที่ทนายพูดเนี่ย <coughs> คำให้การของพยานที่ตัดออกไปเนี่ย มันรวมๆแล้วเนี่ยมันไม่มีน้ำหนัก ไม่มีน้ำหนักแล้วนะครับคำให้การของโจทก์พยานโจทก์ที่ที่ตัดออกไปเนี่ยทำให้ทำให้คำให้การของพยานปากนี้ที่ให้การกับตำรวจนะครับอันนี้อธิบายแค่นึง พยานโจทก์ที่ตัดออกไป แต่พยานโจทก์ปากเนี่ยน้าตอเนี่ยเคยให้การกับตำรวจ ดังนั้นคำให้การของ น้าตอต่อพนักงานตำรวจ แล้วมาถึงศาลถูกตัดออกไปไม่ให้เป็นพยานเนี่ยไม่มีน้ำหนัก ไม่มีน้ำหนักนะครับรับฟังเกือบไม่ได้เลย เหตุผลครับ เพราะเนื่องจากว่า น้าตอไปให้การกับตำรวจ ต่อพนักงานสอบสวนไม่ได้ให้การต่อหน้าศาล ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ได้ให้การต่อหน้าศาลศาลก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคุณไปให้การยังไงกัน ความจริงเนี่ยคุณต้องมาให้การต่อหน้าศาลศาลถึงจะรับฟังรับมีน้ำหนักได้ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่าการที่คุณไม่ให้การต่อตำรวจ ฝ่ายผู้ถูกฟ้องเนี่ย ตอนนั้นเขายังไม่มีทนายเขายังไม่รู้เขาจะเขาจะถูกฟ้อง เขาไม่มีโอกาสมาซักค้าน นะฮะสองนะครับสองปัญหาคือหนึ่งไม่ได้ให้การต่อหน้าศาล นั้นศาลจะไม่รู้ว่าคุณไปให้การอะไรมันมันน้ำหนักไม่มีเลยคุณไม่ได้ให้การต่อหน้าศาลแล้ว ฝ่ายจำเลยก็ไม่มีโอกาสซักค้านเพราะคุณไปให้การต่อตำรวจในระหว่างที่เขายังไม่รู้ว่าเขาจะเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลย ไม่มีน้ำหนักรับฟังรับฟังไม่ได้ครับเพราะว่าตัดทิ้งแล้วเพราะฉะนั้นอัยการเนี่ย แม้จะเอาคำให้การของพยานปากนี้ให้ศาลดูเนี่ย เกือบจะไม่ต้องดูเลยครับมันไม่มีน้ำหนักแล้ว เพราะว่าไม่ได้เป็นการให้การต่อหน้าศาลแล้วก็ฝ่ายจำเลยไม่ได้ซักค้าน ยกเว้นว่าฝ่ายโจทก์ร่วม มา เอาอ้างเป็นพยานแล้วก็ ขอคำให้การของพยานปากนี้ในชั้นพนักงานสอบสวนมาให้การอย่างเนี้ย อันเนี้ยจะมีน้ำหนักทันทีเลยครับ เพราะว่าคุณได้มาให้การในฐานะของพยานฝ่ายโจทก์ร่วมแล้วก็เอาคำให้การที่เคยให้การกับตำรวจที่อยู่กับอัยการเนี่ย ส่งศาลอันเนี้ย คำให้การในชั้นสอบสวนจะมีน้ำหนักแล้วพยานปากนี้ที่ให้การกับตอบโจทก์ร่วมก็มีน้ำหนัก นะครับส่วนจำเลยก็เหมือนกันนะครับอย่างที่พูดนะถ้าต้องการ ต้องการเอาพยานปากนี้มาก็ขอศาลระบุบัญชีพยานเพิ่มเติมแต่ ถ้าพยานเคยเป็นฝ่ายโจทก์แล้วมาเป็นฝ่ายจำเลย จริงๆแล้วคดีอาญาเนี่ยศาลจะฟังพยานโจทก์เป็นหลักถ้าพยานโจทก์ให้การไม่มีประโยชน์แล้วก็ลงโทษจำเลยไม่ได้เนี่ยไม่ต้องพิจารณาพยานจำเลยเลยก็ได้ครับดังนั้น ถ้าพยานปากนี้ให้การในฐานะพยานโจทก์ แล้วไม่เกิดให้การแบบไม่ดีอ่ะ อันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อจำเลย มากเลยแต่ถ้าว่ามาอยู่ในฝ่ายจำเลยแล้วถือว่าตอนนี้คุณให้การเพื่อช่วยจำเลยน้ำหนักมันก็จะลดน้อยลงไป ก็เรียกว่าเสียหายนิดหน่อยนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่บอกว่า ถ้าพยานปากเนี่ยมาให้การแล้ว เปลี่ยนคำให้การเปลี่ยนเลยนะครับว่าจากดำมาเป็นแดงแล้วเนี่ยศาลจะพิจารณายังไงเออตอนนี้สมมุติว่าให้การในชั้นตำรวจว่าไม่โทษ แต่ว่ามาให้การในชั้นศาลโทษละ โทษผู้ถูกฟ้องเนี่ยศาลจะศาลจะพิจารณายังไงก็จะมีคนถามผม จริงๆแล้วเนี่ยศาลจะพิจารณาคำให้การเนี่ย ดูจากพฤติการหลายอย่างแล้วถ้าเห็นว่าพยานกลับคำให้การ เพื่อช่วยจำเลยนะครับเพื่อช่วยจำเลยนะศาลก็ ส่วนมากก็จะไปมองว่าการที่คุณให้การต่อตำรวจในเวลานั้นเนี่ย คุณให้การโดยไม่มีการปรุงแต่ง แล้วก็ให้การในเวลาที่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์แต่วันนี้คุณมาให้การที่ศาลเปลี่ยนคำให้การมาเป็นช่วยจำเลยอย่างเงี้ย แสดงว่าคุณอาจจะมีอะไร something wrong กับฝ่ายจำเลยหรือผู้ถูกฟ้องเนี่ยเพราะนั้นน้ำหนักมันก็จะเสียไปบางหลายหลายครั้งเนี่ยศาลก็ไปหยิบยกคำให้การของพยานที่ให้การกับตำรวจมาเป็น หลักฐาน แล้วลงโทษจำเลยเนื่องจากพยานปากนี้เปลี่ยนคำให้การ นะครับแต่ถ้าเป็นพยานที่เคยให้การเป็นประโยชน์ต่อ จำเลยในชั้นตำรวจแล้วมาให้การต่อศาลอย่างที่พูดนะครับว่าเป็นการให้ร้ายเนี่ย ปกติแล้วยังไงพยานปากนี้เกือบจะไม่มีน้ำหนัก เพราะว่า เนื่องจากมันต้องไปดูในชั้นตำรวจเป็นหลัก และการที่คุณมาให้การแล้วโดยมีการทะเลาะเบาะแว้งกับฝ่ายจำเลยตลอดระยะปีสองปีเนี่ยยิ่งทำให้น้ำหนักของพยานปากนี้ไม่มีดังนั้น หน้าตอเนี่ยที่ถูกตัดไป ก็สมควรแล้วครับแล้วก็ สรุปว่าเป็นผลดีต่อใคร ก็อย่างที่ท่านฟังและอย่างที่ทนายอธิบายเนี่ยเป็นผลดีต่อต่อผู้ถูกฟ้องแน่นอนครับแน่นอนยิ่งทำให้เห็นเลยว่า พยานหลายหลายคนที่ถูกตัดไปเนี่ย มันจะต้องให้การที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่าย ผู้ถูกฟ้องจะจนทำให้พนักงานอัยการท่านจำเป็นต้องตัดทิ้งไป โอเคครับ นะดังนั้น มาพูดถึงประเด็นโยนผ้าดีกว่านะครับ ถ้าเปรียบเป็น คดีนักมวยราชดำเนินกันแล้วกันนะครับตอนนี้ยกหนึ่งนะครับยกหนึ่ง มีฝ่ายหนึ่งบอกบอกว่าให้ฝ่ายจำเลยโยนโยนผ้าเนี่ยแต่จริงๆแล้วดูจากการตัดพยานเนี่ยและดูจากการสืบพยานเนี่ยครับ คนที่จะโยนผ้าเนี่ยต้องเป็นฝ่ายโจทก์นะครับต้องเป็นฝ่ายโจทก์ไม่เป็นฝ่ายจำเลยนะครับโอเคครับจากทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลแล้วก็รบกวนช่วยกันกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ทนายด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับแล้วเดี๋ยวว่างๆจะจะมาทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับทุกท่านครับ